สติปัญญาอัตโนมัติ หมู่เพื่อนแอบจดจ้อง ย้อนมากล่าวถึงระยะ ที่ท่านอาจารย์มั่นเริ่มป่วย หลวงตาเล่าสภาวะจิตในระยะนั้นให้พระเณรฟังดังนี้ ตอนท่านอาจารย์มั่นเริ่มป่วย จิตเราก็เริ่มชุลมุนวุ่นวายของมัน ไม่มีวันมีคืนเลย ตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆ จิตเราก็ไม่ว่างเลย ท่านป่วยหนักเข้าเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องเป็นตัวตั้งตัวตี เกี่ยวกับการดูแลรักษา ตลอดถึงหมู่เพื่อน ที่จะไปเกี่ยวข้องกับท่าน เราเป็นผู้คอยให้อุบาย คอยแนะนำตักเตือน ไอ้เราเองก็หมุนติ้วติ้วสิ ลงจากกุฏิท่านก็เข้าทางจงกรมนะ พอออกจากทางจงกรมมาก็ขึ้นกุฏิท่าน นี่หมายถึงอยู่หนองผือ ออกจากกุฏิท่านก็เข้าทางจงกรม ปล่อยท่านก็ปล่อยไม่ได้ เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะปล่อยไม่ได้ แม้หมู่เพื่อนจะมีมากก็ตาม แต่เราคอยแนะคอยให้อุบาย คอยอะไรอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ พอมีเวลาบ้างนิดหน่อย ก็เข้าทางจงกรม เพราะตอนนั้น จิตมันพิลึกพิลั่นจริงๆ ที่เรียกว่ามันเป็นของมันเอง ไม่มีใครบอกใครสอน ไม่มีใครแนะใครนำแหละ หากเป็นในตัวของมันเอง ถึงวาระที่มันเป็น นี่ถ้าเราเรียกก็เรียกว่า ภาวนามยปัญญาอย่างว่า เมื่อก้าวถึงขั้นภาวนามยปัญญาแล้ว ต้องหมุนตัวไปเองเป็นอัตโนมัติ ไม่หยุดไม่ถอย มีแต่หมุนอยู่ตลอด หมุนกับกิเลสนั่นแหละไม่ใช่หมุนอะไร ลืมวันลืมคืน ลืมปีลืมเดือน ลืมเวล่ำเวลา ไม่ได้ส่งออกนอก มีแต่พันกันอยู่กับกิเลส อาสวะประเภทต่างๆ อยู่ภายในนั้น ก่อนท่านอาจารย์มั่นจะมรณภาพ เป็นระยะที่ท่าน ยังอยู่ระหว่างการออกวิเวก ท่านอาจารย์มั่น ได้เคยปรารภถามพระที่ขึ้นไปทำข้อวัดอุปถากว่า ถ้าผมตาย พวกท่านจะพึ่งใคร สักครู่หนึ่งท่านอาจารย์มั่นพูดขึ้นว่าเออให้พึ่งท่านมหานะ มหาฉลาดทั้งภายนอกภายในนะ ด้วยเหตุนี้เอง จึงมีพระเณร หมู่เพื่อนต่างแอบจดจ้องท่านอยู่เงียบๆและตั้งใจว่าเมื่อสิ้นท่านอาจารย์มั่นไป ก็ยังมีความหวัง จะได้อาศัยท่านเป็นที่พึ่งที่แนะนำทางการภาวนาต่อไปได้ ดังนั้น เมื่อเสร็จงานพิธีศพท่านอาจารย์มั่น พระเณรหลายสิบรูปต่างคอยติดตามท่านอยู่ตลอด แม้ท่านจะพยายามหลบหลีกปลีกตัวหนีไปทางอื่น ด้วยเพราะเป็นระยะที่ต้องการอยู่ลำพังคนเดียว แต่ก็มีหมู่เพื่อนคอยสืบรอยติดตามไปตลอดเวลา แทบจะทุกสถานที่ เพราะเพิ่งขาดร่มโพร่มไทรใหญ่ คือท่านอาจารย์มั่นไปไม่นานนี้ เดี๋ยวองค์นี้ตามมา สักเดี๋ยวองค์นั้นตามมาอีกแล้วเป็นอยู่อย่างนั้นตลอด ในระยะนั้นท่านเล่าถึงเหตุการณ์ระยะนี้ว่า ถึงระยะที่จะอยู่กับหมู่เพื่อนไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้จริงๆเสียเวล่ำเวลา ใครมายุ่งไม่ได้นะ คิดดูสิไปบิณฑบาตที่ไหน หมู่บ้านใหญ่ๆไม่อยู่ ไปหาอยู่บ้านห้าหกหลังคาเรือน บ้านใหญ่ไม่เอา ถ้ายิ่งบ้านไหนไปแล้วเขารุมมาหา โอ้ยบ้านนี้ไม่ได้เรื่องแน่นั่น เขาจะมายุ่งเรา จนหาเวลาภาวนาไม่ได้ไม่เอา หนีไปหาอยู่หมู่บ้านสามสี่หลังคาเรือนบิณฑบาตกับเขาพอมีชีวิตบำเพ็ญธรรม ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้น ไปบิณฑบาตก็ทำความเพียรตลอด ยุ่งกับใครเมื่อไหร่ ทั้งไปทั้งกลับ มีแต่เรื่องความเพียรเหมือนกับเดินจงกรม มันเป็นอยู่ในหลักธรรมชาติของมันเอง เวลามันหมุนของมัน เห็นชัดๆอยู่ในหัวใจว่าอยู่กับใครไม่ได้ นี่มันก็รู้อยู่กับใจเราเอง ระยะหนึ่งมันบอกว่า อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องได้วิ่งหาครูหาอาจารย์ไม่งั้นจมแน่ๆมันรู้ชัดอยู่ ก็ต้องได้เข้าหาครูหาอาจารย์ ถึงวาระที่จะอยู่คนเดียวนี่ จะอยู่กับใครไม่ได้แล้วมันก็รู้อีก ใครติดตามไม่ได้นะโอ๋ย ขโมยหนีจากพระจากเณร เหมือนขโมย ขโมยใหญ่ๆนี่เลย โน่น หัวโจรหัวโจกนั่น ขโมยหนีกลางคืน กลางวันหมู่เพื่อนจะเห็น ถ้าพอไปกลางวันได้ก็ไป พอไปกลางคืนได้ก็ไปกลางคืน ดึกดื่นไม่ว่านะ หนีจากหมู่เพื่อนมันไม่สบาย มันอยู่ไม่ได้ ก็งานของเราเป็นอยู่อย่างนี้ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ อยู่อย่างนี้ตลอด แล้วจะไปอ้าปากพูดกับคนนั้นอ้าปากพูดกับคนนี้ได้ยังไง งานเต็มมืออยู่นี่ นั่น ถึงวาระมันเป็นในหัวใจรู้เอง